วันนี้นะคะหลินอยากจะแนะนำนะคะ มันหวานญี่ปุ่นเผาแช่แข็งค่ะ ก็คือมันญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เราเรื่องของสุขภาพนะคะ มันหวานตัวนี้มันจะมีไฟเบอร์สูง แล้วก็มันมีวิตามินสารอาหารธาตุอาหารมากมาย คือมันเป็นมันหวานของจังหวัดอิบารางิกับชิบะที่ญี่ปุ่น ซึ่งเขาปลูกแล้วเขาเก็บไว้ เก็บมาแล้วก็ไปเก็บห้องเย็นควบคุมอุณหภูมิ เมื่อความหวานของมันได้ที่แล้วเขาก็เอาออกมาเผาด้วยหินร้อน หลังจากนั้นเผาได้สุกได้ที่ปุ๊บแล้วเขาก็ไปใส่ถุงแช่ใส่ถุงแล้วก็แช่แข็งไว้ คือ 1 ถุงนะคะ500 กรัมนะคะ มันจะมีประมาณ 3-4 หัว ก็คือเผาเรียบร้อยแล้ว เวลาทานเนี่ยเราสามารถฉีกถุงเอาออกจากแช่แข็งนะคะ ถ้าเราทาน 1 หัว 2 หัว แล้วก็ฉีกออกมาแล้วเราก็หยิบออกมา 1 หัว 2 หัว วิธีการอุ่นก็คือเข้าไมโครเวฟนะคะ ประมาณ600 วัตต์ 2 นาที 1 หัว แต่ถ้า 1 ถุงเลย 500 กรัมเนี่ยก็จะประมาณ600 วัตต์ก็ประมาณ 5 นาทีถึง 6 นาที ให้เกิดความอุ่นๆร้อนๆ แล้วมาถึงปุ๊บแล้วเราก็แบะทาน แกะออกเป็น 2 อันหรือจะใช้ช้อนตักก็ได้ค่ะนะคะ วันนี้หลินนำเสนอพิเศษเลยสำหรับใครที่ดูรายการนี้อยู่ ก็หลินจะขายนะคะ 1 ถุงนะคะ 500 กรัมนะคะ เราขายเป็นเซต 1 กล่องมี 4 ถุง แล้วก็ 10 ถุง แล้วก็ 20 ถุง ในราคาตกถุงละ 150 บาทเท่านั้น รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวดูตามนี้เลยนะคะ แล้วค่านี้อันนี้พิเศษมากสำหรับคนที่ดูรายการนี้เท่านั้นในปกติแล้วหลินขายถุงนึงอะประมาณ 300 บาท แต่ว่าวันนี้ลด 50% เลยขายถุงละ 150 บาท แต่เป็นเซ็ตนะคะ แล้วก็จะมีค่าส่งนะคะ ตามระยะทางค่ะ และส่วนต่างจังหวัดหนึ่งก็จะมีส่งแบบแช่แข็งให้ถึงบ้านนะคะ สนใจนะคะสามารถแอดตามช่องทางนี้นะคะ แล้วก็ราคาพิเศษนี้ในราคา1ถุงละ 150 บาทเนี้ยเฉพาะจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ ติดต่อมาได้เดี๋ยวหลินจะเป็นคนตอบข้อความให้กับทุกคนเองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มันหวานญี่ปุ่นเบนิฮารุกะ อร่อยจริงๆค่ะ ต้องลองนะคะ